You are listening to The Library Podcast. เราได้พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย แต่บางครั้งเราอาจมีบางอย่างที่ทำหล่นหายไป คือความสุขและความสบายใจที่ได้อยู่กับปัจจุบัน สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในวันนี้ผมได้นำปรัชญาที่เราฮิตกันมากๆครับของคนญี่ปุ่นก็คืออิคิไกซึ่งผมเห็นเลยว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างรู้จักกับอิคิไกเยอะมากๆรองลงมาก็จะเป็นวาบิซาบิครับ ผมเลยได้นำหนังสือ The Little Book of IKIKAI อิคิไกความหมายของการมีชีวิตอยู่ครับ เมื่อการงานไม่ใช่สิ่งที่แปลกแยกจากชีวิต นี่คือปรัชญาญี่ปุ่นที่จะทำให้คุณผู้ฟังอยากตื่นแต่เช้าและออกไปทำในสิ่งที่รัก ความเป็นอิคิไกของคนญี่ปุ่น ส่วนใหญ่แล้วปรัชญาของคนญี่ปุ่นจะเน้นไปที่ความเรียบง่ายครับ ซึ่งผมมั่นใจว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรากำลังมองหาในทุกวันนี้ คุณผู้ฟังจะสังเกตได้ว่าในทุกวันนี้เทรนด์ของคนในโลกเนี่ยโหยหาธรรมชาติมากขึ้น อยากจะสร้างความเรียบง่ายในชีวิตให้มากขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงข่าวสารที่ประโคมหน้าเราในทุกวัน มันทำให้ความคิดของเราไม่ค่อยได้หยุดพักครับ รู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้ ต้องมีการรับรู้ไปหมด เราเลยไม่รู้ว่าจะเลือกสิ่งสำคัญสิ่งไหนในชีวิตดี ซึ่งอิคิไกปรัชญาของเขาคือน้อยแต่มากครับ พยายามคัดกรองสิ่งที่สำคัญในชีวิตและลงมือทำด้วย passion ครับในภาษาที่เราพูดกัน คุณผู้ฟังน่าจะได้เนื้อหาของการพัฒนาตัวเองประสบความสำเร็จตั้งแต่ปีที่แล้วเราได้ตั้งเป้าหมายกันมาเนิ่นนานและได้ลงมือทำกันจริงๆแล้ว แต่บางครั้งพอเราประสบความสำเร็จถึงจุดๆหนึ่งเรากลับรู้สึกว่าความสุขที่เคยมีในช่วงก่อนหน้านี้ทำไมมันค่อนข้าง ค่อยๆจางหายไปจากเมื่อก่อน เราทำอะไรมันหล่นไปหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะนึกไม่ออกครับ ให้เราลองนึกถึงเหตุผลที่เราตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้า เพราะว่าอะไร โดยชาวญี่ปุ่นครับเขาเชื่อว่าทุกคนย่อมมีเหตุผลของการมีชีวิตซ่อนอยู่ในตัวเอง พวกเขาเรียกสิ่งนั้นว่าอิคิไกครับ และหนังสือเล่มนี้ครับเขียนโดยคุณเคนโมงิจากสำนักพิมพ์ Move ครับ คนญี่ปุ่นเชื่อว่า ความสุขเล็กน้อยที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน การได้ลิ้มรสกาแฟหอมอร่อยกับแสงแดดอุ่นๆ ในตอนเช้าการได้อ่านหนังสือดีๆ ได้ทานข้าวกับครอบครัว สิ่งเหล่านี้ครับล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลที่เราตื่นนอนในทุกๆวัน เพื่อใช้ชีวิตให้มีความหมายนั่นเองครับ ในประโยคนี้มันเป็นประโยคที่ดูเรียบง่ายและผมชอบมากๆ แต่ความลึกซึ้งของมันเนี่ยผมไม่สามารถประเมินค่าได้ครับ เพราะว่าการที่ได้อยู่กับปัจจุบันการได้ลิ้มรสชาติอาหารที่กำลังรับประทานอยู่ ลิ้มรสชาติกาแฟที่กำลังดื่มอยู่กับปัจจุบัน หากเราสามารถโฟกัสกับจุดตรงนั้นได้ แค่นั้นเราก็มีความสุขแล้วครับ แต่ในทุกวันนี้เราอาจจะทำสิ่งหนึ่งไปด้วย และคิดถึงอีกสิ่งหนึ่งไปด้วย จนเราลืมไปว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราจริงๆแล้วมันก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้นั่นเองครับ นี่คือปรัชญาญี่ปุ่นที่ถูกแฝงอยู่และถูกหลอมรวมมานาน ไม่ได้มีเพียงเป้าหมายอย่างเดียวครับ แต่ยังรวมถึงคุณค่าในการสร้างตัว การสร้างความสุขในสิ่งที่ทำ การมีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจที่แจ่มใสมองโลกในแง่ดี และจิตวิญญาณที่มุ่งมั่นครับ คุณเคนโมงิครับ นักวิทยาศาสตร์ด้านสมองที่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ จะพาคุณผู้ฟังไปสำรวจและทำความเข้าใจกับหลักการพื้นฐานของอิคิไก โดยเขาได้แนะนำแนวทางเพื่อค้นหาอิคิไกที่เป็นเบื้องหลังความสุขและความสำเร็จของตัวเราให้พบ บางครั้งเรา ผ่านประสบการณ์อะไรมามาก แต่สิ่งหนึ่งที่บางคนก็ยังไม่รู้ก็คือ เรายังไม่รู้ว่าตัวเราชอบอะไร เรายังไม่ได้ค้นพบตัวเองจริงๆ ซึ่งความเป็นอิคิไกของญี่ปุ่นเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะให้เราค้นพบอย่างแรกคือค้นพบความสุขของตัวเองครับ ชีวิตของมนุษย์ล้วนมีประสบการณ์หลากหลาย มีการลงมือทำในรูปแบบที่แตกต่างกัน มีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกันออกไป โดยหนังสือเล่มนี้ครับ จะพาเราเข้าไปในโลกของปรัชญาอิคิไก แนะนำแนวทางค้นคว้าความสุข เป็นหนังสือที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ฟังได้อ่านจริงๆ เพราะว่ามันเป็นหนังสือที่พออ่านแล้วเรารู้สึกว่าอบอุ่นครับ รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังโอบกอดเราอยู่ และเช่นเคยครับ หากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ The Little Book of Ikigai อย่างครบถ้วน คุณผู้ฟังสามารถซื้อมาอ่านได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าให้ผมสรุปสั้นๆกับหนังสือเล่มนี้ครับ การได้ทำคือรางวัลในตัวมันเอง เพราะภาพรวมของทั้งเล่มคือการบอกให้เราเข้าใจว่าแก่นกลางของอิคิไกนั้นคือการที่บอกให้เรารู้ว่าอย่าคาดหวังรางวัลจากการกระทำนั้น มันฟังแล้วอาจจะดูย้อนแย้งใช่ไหมครับ เพราะว่านั่นคือบ่อเกิดของความทุกข์ทั้งปวงก็คือการคาดหวังมากจนเกินไปครับ เหมือนกับหลายครั้งเรามักจะได้ยินคนพูดกันว่าเราจะทำไปทำไม หรือทำไปเพื่ออะไร บอกให้รู้ว่ามนุษย์เรานั้นถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย แต่อิคิไกครับ คือสิ่งที่จะให้เรากลายเป็นเป้าหมายของตัวเราเอง นั่นก็คือไม่ต้องไปทำอะไรครับ หรือทำไปทำไม ทำแล้วจะได้อะไรกลับมา เอาแค่ขอให้เราได้ลงมือทำและทำให้ดีที่สุด ทำอย่างมีความสุข นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของอิคิไก ไม่ใช่ทำเพื่อใครครับ ไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวของเราเอง ความสุขที่ได้ลงมือทำในจุดมุ่งหมายที่เป็นตัวเรา เท่านี้ก็เพียงพอในความหมายของอิคิไกแล้วครับ แต่ถ้าคุณผู้ฟังที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต น่าจะไม่เหมาะกับหลักการหรือแนวคิดแบบอิคิไกครับ คุณเคนเขาบอกไว้แบบนี้ เพราะหนังสืออิคิไกจะบอกให้เรารู้ว่าไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จก็มีอิคิไกได้ เพราะบางครั้งความสำเร็จกับความสุขอาจจะไม่ได้มาหาเราในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จก็มาจากอิคิไกก็มีไม่น้อยเช่นกันครับ ตัวอย่างง่ายๆที่หลายคนน่าจะรู้จักก็คือร้านซูชิชื่อดังที่สุดในญี่ปุ่นครับหรือน่าจะเป็นร้านซูชิอันดับหนึ่งของโลกก็ได้นั่นก็คือร้านซูชิของคุณจิโร่ซูชิครับ ร้านนี้เป็นร้านซูชิที่ได้รับดาว3ดวงจากมิชลินถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดร้านอาหารของโลกที่ควรไปเพื่อที่จะรับประทานครับไม่ใช่ไปแล้วแวะกินเหมือนร้านอาหารทั่วไปครับเพราะว่ามันมีจิตวิญญาณอยู่ในการทำซูชิทุกๆชิ้นของคุณจิโร่ ซึ่งถ้าคุณผู้ฟังคนไหนเคยได้ดูสารคดีของร้านซูชิจิโร่แห่งนี้จะพบว่าเบื้องหลังเขาปั้นซูชิที่มันดูหน้าตาธรรมดานะครับแต่ข้างในนั้นมันไม่ธรรมดาครับเบื้องหลังของซูชิแต่ละคำนั้นมาจากขั้นตอนการกระทำที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลังครับ เพราะว่ากว่าที่คุณจิโร่เนี่ยกว่าจะทำซูชิได้เป็นข้าวหรือปั้นข้าวได้1หม้อกว่าจะแล่ปลาได้1ตัวกว่าจะปั้นออกมาเป็น1คำมันต้องใช้พลังและจิตวิญญาณมหาศาลของทุกคนในร้านครับ และร้านจิโร่ซูชิของจริงนั้นไม่ได้เป็นร้านใหญ่โตเป็นแค่ร้านเล็กๆครับแต่เมื่อตอนเริ่มต้นนั้นเล็กกว่านี้มากด้วยการที่ร้านมีขนาดเล็กมากทำให้คุณลุงจิโร่โอโนะต้องประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆเช่น ภาชนะพิเศษที่พอเหมาะกับพื้นที่หลังเคาน์เตอร์บาร์ของร้านที่แคบกว่าปกติ จนทำให้ร้านอื่นๆครับพากันเลียนแบบและทำตามจนกลายเป็นมาตรฐานของร้านซูชิส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นจนถึงทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนมากครับว่าพ่อค้าซูชิคนนี้ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะมีคนดังระดับโลกมาเยี่ยมเพื่อที่จะรับประทานซูชิของเขา เขาเพียงแต่รู้สึกว่า เขามีความสุขที่เขาได้ทำในทุกๆวันที่เขาได้ปั้นซูชิได้แล่ปลาเขารู้สึกมีความสุขครับ และแล้ววันหนึ่งอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาครับบารักโอบามาก็มาเยี่ยมร้านซูชิแห่งนี้และสิ่งที่เขาทำมันก็แค่การทำเหมือนที่เขาทำแบบเดิมที่เหมือนที่เขาทำอยู่ทุกๆวันครับ ไปซื้อปลาในตลาดหั่นเนื้อปลาปั้นข้าวปั้นแต่ทุกๆครั้งที่เขาทำเขารู้สึกมีความสุขแค่นั้นจริงๆครับ และโอบามาถึงขนาดเอ่ยชมว่าร้านซูชิของคุณลุงจิโร่โอโนะเป็นซูชิที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เขาเคยทานมาครับ ทีนี้คุณผู้ฟังก็รู้แก่นและที่มาคร่าวๆของอิคิไกแล้วครับเรามาดูหัวข้อที่1ว่าอิคิไกจริงๆแล้วมันคืออะไร คำว่าอิคิครับมันแปลว่ามีชีวิตคำว่าไกคือเหตุผลอิคิไกก็คือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อโลกเป็นชีวิตที่งดงามและมีความสุขครับ ให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงการตื่นนอนตอนเช้าอย่างมีชีวิตชีวามีความกระตือรือร้นรู้ว่าจะทำอะไรและพร้อมที่จะออกไปทำสิ่งที่ตัวเองรักการมีความสุขเล็กน้อยกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าการขอบคุณต่อสิ่งที่เรามีที่มีต่อคุณค่าในโลกครับ อาจารย์เคนโมงิครับนักวิทยาศาสตร์ด้านสมองผู้มีชื่อเสียง ผู้เขียนได้บอกเล่าวิถีอย่างมีความสุขของคนญี่ปุ่นผ่านวัฒนธรรมศิลปะกรอบความคิดที่ละเอียด โดยมีเสาหลัก5ประการที่หลอมรวมเป็นอิคิไกครับนี่เป็นแก่นที่ผมชอบมากๆคือเสาหลัก5ประการของอิคิไก เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังได้รับรู้ว่าแต่ละเสามันจะมีจุดเด่นของมันอยู่ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเสา5ประการเรามาดูกันว่าคำถามนี้คุณผู้ฟังจะตอบตัวเองว่าอะไร คำถามที่1ครับ อะไรคือคุณค่าทางจิตใจที่สูงสุดของคุณเป็นอะไรก็ได้ครับครอบครัวเงินทองฐานะ คำถามที่2ครับอะไรคือสิ่งเล็กๆที่ให้ความสุขแก่คุณ อะไรก็ได้เช่นกันครับการได้ออกไปวิ่งการได้ดูแลตัวเองการได้รับประทานอาหารที่เราชอบ ทีนี้เรามาดู5เสาหลักของอิคิไกครับ โดยแต่ละเสาหลักไม่เรียงลำดับก่อนหลังเกิดอันใดก่อนก็ได้แต่ละคนอาจจะมีแค่บางเสาหลักก็ได้ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของคนญี่ปุ่นที่เป็นตัวอย่างในแต่ละเสาหลักครับเสาหลักที่1ครับการเริ่มต้นเล็กๆคุณเคนโมงิเขาบอกว่าคุณต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนจากสิ่งที่มีคือจิตใจที่เปิดกว้างและความอยากรู้อยากเห็นครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่เขาได้ยกตัวอย่างไว้ครับคืออย่างเช่นการตื่นเช้า เขาได้ยกตัวอย่างถึงคุณฮิโรกิฟูจิตะพ่อค้าปลาทูน่าในตลาดซึคิจิครับ ตลาดปลาชื่อดังของโตเกียวเขาต้องตื่นเช้าเพราะเขาต้องไปเลือกปลาทูน่าที่ดีเลิศที่มีรูปลักษณ์สงบเสงี่ยมซึ่งไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกตัวค่อนข้างหายากครับหากจะไปดูในตลาดเขาจึงต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปหาปลาลักษณะพิเศษนี้ความคิดนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะรีบจะตื่นไปเพราะอยากไปหาปลาทูน่าที่ดีที่สุด หรือการใส่ใจรายละเอียดครับ คุณผู้ฟังที่เป็นคนชอบทานอาหารญี่ปุ่นคงไม่มีใครไม่รู้จักร้านซุกิยาบาชิจิโร่ร้านมิชลิน3ดาวผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถูกหรือเปล่านะครับพ่อครัวคนนี้คือคุณจิโร่ครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านด้วยอายุเข้าสู่วัยเลข9แล้วจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านซูชิเพราะมีต้นทุนต่ำกว่าเมื่อเทียบกับร้านอาหารประเภทอื่นและเขาค่อยๆพัฒนาออกแบบภาชนะที่เหมาะกับพื้นที่เคาน์เตอร์บาร์ของร้านเพื่อให้ข้าวของเป็นระเบียบครับคอยปรับปรุงเครื่องไม้เครื่องมือทำซูชิจนถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายแต่สิ่งสำคัญคือเขาทำด้วยใจรักครับจนทุกวันนี้เป็นร้านที่คนต่างต้องการมาทานสักครั้งในชีวิต ทีนี้เรามาดูเสาหลักที่2ครับเสาหลักที่2คือการปลดปล่อยตัวเองครับ เปรียบเสมือนการละตัวตนลองให้คุณผู้ฟังนึกถึงเด็กน้อยไร้เดียงสาคนหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีอิคิไกในการดำเนินชีวิตครับเพราะเด็กยังไม่มีตัวตนที่ถูกนิยามโดยสังคมไม่ผูกตัวเองเข้ากับอาชีพใดๆสถานะทางสังคมก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากการปลดปล่อยตัวเองจากภาระเรื่องตัวตนสามารถเปิดตัวเองออกสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ไร้ขีดจำกัดของสุขครับ เสาหลักที่3ครับความสอดคล้องและยั่งยืนในประเทศญี่ปุ่นครับจะมีการออกกำลังกายยามเช้าเรียกว่าเรดิโอไทชัยครับรายการบริหารร่างกายทางวิทยุในทุกวันนี้ถูกนำมาปฏิบัติกันในพื้นที่งานก่อสร้างครับ ลักษณะงานที่ต้องเตรียมความพร้อมสภาพร่างกายก่อนทำงานกลุ่มหลักๆที่ยังฝึกฝนประจำทุกเช้าคือผู้สูงอายุ เรดิโอไทชัยครับช่วยชักนำให้ผู้คนให้มาอยู่รวมกันเป็นชุมชนลองสร้างกลุ่มในแบบตัวเองครับคุณเคนเขาได้แนะนำไว้นะตามแต่ละวัฒนธรรมท้องถิ่นอาจจะจัดชมรมอ่านหนังสือบนรถสาธารณะ เสาหลักที่4ครับความสุขกับสิ่งเล็กๆและนี่ผมว่าน่าจะเป็นแก่นที่ทำให้เรามีความสุขได้ทันทีครับการได้เตรียมอาหารเช้าอร่อยๆไว้เพื่อที่จะได้กลับมากินหลังออกไปวิ่งสร้างความสุขเล็กๆที่มันได้ผลสำหรับตัวเราเองและเราจะสามารถเริ่มต้นอิคิไกได้ในทุกเช้า และคนญี่ปุ่นเขามักจะใช้เวลาว่างทำงานอดิเรกที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานประจำครับ เช่น ได้กินผักสวนครัวที่ปลูกเอง ความพึงพอใจที่เกิดจากการสร้างสรรค์บางสิ่งตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จสิ้น คุณผู้ฟังเวลาทำอาหารแล้วได้กินอาหารฝีมือตัวเอง มันอาจจะไม่ได้อร่อยเท่าร้านอาหารข้างนอก แต่บางครั้งเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เรารู้ว่าเราเป็นคนลงมือลงแรงที่จะสร้างมันขึ้นมา และความสุขเล็กๆนี้ก็คือหนึ่งในอิคิไกครับ การวาดการ์ตูนมังงะและนำมาขายในตลาดนัดการ์ตูนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักของอิคิไก เหล่าแฟนพันธุ์แท้การ์ตูนมาพบปะกันมีผู้ร่วมงานกว่าแสนคนเรียกว่าคนที่นี่เขาทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ครับ และเสาหลักที่ 5 การอยู่ตรงนี้ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันครับ คนญี่ปุ่นเขาชื่นชมปัจจุบันในตามปรัชญานะครับ คนญี่ปุ่นเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องช่วงประเดี่ยวประดาวในชีวิตมากๆ การกินมะม่วงหรือมัสเมลอนที่สมบูรณ์แบบใช้เวลาไม่กี่นาทีให้ความสุขแค่ชั่วคราว และรสชาติเป็นสิ่งที่คุณถ่ายเซลฟี่ไม่ได้ ต้องลิ้มรสต้องสัมผัสมันตั้งแต่ตอนนั้นครับ การจมอยู่กับตัวเองให้จดจ่ออยู่กับความสุขของการได้อยู่ตรงนี้ ได้อยู่ตอนนี้ โดยไม่ต้องถามถึงรางวัลตอบแทนหรือชื่อเสียงในทันทีทันใดครับ ดำดิ่งลงไปในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆถือเป็นแก่น เช่น การเล่นดนตรีโดยที่ไม่มีใครฟัง วาดรูปโดยที่ไม่ต้องมีใครดู เขียนเรื่องสั้นโดยที่ไม่ต้องมีใครมาอ่าน ความสุขเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นภายในและความพึงพอใจตัวเอง นี่ก็มากเกินพอแล้วที่จะทำให้คุณผู้ฟังมีชีวิตอยู่ต่อไปครับ และคุณเคนเขาก็ได้บอกไว้ครับ การทุ่มเททำอะไรให้ที่สุดแบบญี่ปุ่น มันเป็นสิ่งที่สะท้อนมาถึงภาคอุตสาหกรรมครับ เพราะทุกวันนี้อุตสาหกรรมการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าตามบ้านของญี่ปุ่น ไม่สามารถแข่งขันกับโรงงานที่จีนหรือที่อื่นใดๆในโลกได้ แต่นั่นไม่ใช่เพราะโรงงานอุตสาหกรรมที่ญี่ปุ่นทำออกมาไม่ดีนะครับ แต่เป็นเพราะทำออกมาได้ดีเกินมาตรฐานตลาดไปเยอะจนส่งผลให้ไม่มีใครซื้อไหวครับ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ญี่ปุ่นยังคงได้เปรียบมากนั่นก็คืออุตสาหกรรมที่ต้องใช้การผลิตที่ซับซ้อนมากๆ เช่น กล้องทางการแพทย์ทำให้ญี่ปุ่นทิ้งห่างคู่แข่งทุกชาติในโลกไปไกลมากๆครับ คุณเคนเขาได้กล่าวไว้ว่าความสุขที่ได้ทำมันจะก่อให้เกิดภาวะโฟครับหรือภาวะกำลังจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ช่วงเวลานั้นเรารู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆ เทียบเคียงได้กับการทำสมาธิหรือการบรรลุครับ เพราะแม้แต่อาชีพนักวาดการ์ตูนที่ญี่ปุ่นจะเป็นอาชีพที่มีรายได้น้อยมากๆ แต่ก็ยังคงเป็นอาชีพในฝันของคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่ทุ่มเทเขียนการ์ตูนต่อไปเรื่อยๆแม้จะไม่โด่งดังครับ จริงๆแล้วคนเหล่านี้เขามีความสุขที่ได้ทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว โดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องได้ผลลัพธ์ใดๆกลับมา เขารู้สึกว่าแค่เขาได้ทำเขาก็มีความสุขแล้ว นี่เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆของความเป็นอิคิไกครับ หรืออย่างอาชีพนักดนตรีประจำราชสำนัก ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความเป็นอิคิไกสูงมากๆ เพราะขึ้นชื่อว่าอะไรก็ตามในวังหรือพระราชสำนักครับ นั่นย่อมต้องการการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงมาก เพื่อให้สมบูรณ์แบบที่สุด คุณเคนเขาได้ยินคำถามมาว่า และคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าแทบทุกครั้งที่นักดนตรีประจำราชสำนักเหล่านี้บรรเลงเพลงออกมา จะไม่มีใครอยู่ในปราสาทในวังครับ ไม่มีใครคอยฟังดนตรีของพวกเขาเลย แต่พวกเขาก็ยังเล่นไปอย่างเต็มที่ไม่มีผ่อนปรนเล่นอย่างมีความสุขที่สุด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ ว่านี่แหละครับคือหนึ่งในอิคิไกที่แข็งแกร่งมากๆของคนญี่ปุ่น เพียงเพราะการได้เล่นดนตรีก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขในตัวมันแล้วครับ คุณเคนเขาได้พูดถึงเรื่องภัยพิบัติของประเทศเขาเช่นกัน เรื่องนี้สะท้อนถึงความเป็นอิคิไกของคนญี่ปุ่นได้ดีมากๆ ตรงที่ว่าอะไรก็ตามที่ฆ่าเราไม่ตาย มันจะทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น เพราะญี่ปุ่นนั้นเป็นหนึ่งในประเทศที่เกิดภัยพิบัติสูงมากๆ คุณผู้ฟังน่าจะได้ข่าวมาเยอะครับ เรียกได้ว่าในช่วงชีวิตคนคนหนึ่งแทบจะไม่มีใครเลยที่จะไม่เจอภัยพิบัตินะครับของชาวญี่ปุ่น แต่ที่น่าสนใจคือทุกครั้งที่ญี่ปุ่นเจอภัยพิบัติเขาก็จะฟื้นฟูกลับมาได้ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว และไม่ใช่แค่ฟื้นฟูเท่านั้น เขายังไม่เคยก้าวถอยหลังหรือพัฒนาน้อยลงด้วยในแต่ละครั้ง คุณผู้ฟังน่าจะไม่เคยเห็นซากปรักหักพังจากภัยพิบัติครั้งก่อนๆ เราจะเห็นแต่ตึกรามบ้านช่องใหม่ๆเสมอทุกครั้งไปหลังจากเกิดภัยพิบัติครับ จนไม่น่าเชื่อว่านี่คือหนึ่งในประเทศที่เกิดภัยพิบัติรุนแรงตลอดปีครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณเคนเขาอยากจะแชร์ให้เราคือเรื่องของโคดาวาริที่ได้ใช้คำแปลที่ใกล้เคียงที่สุดในภาษาอังกฤษคือคำว่า commitment และ insistence คือภาษาไทยคือคำว่าคำมั่นครับ หรือคำสัญญา ในประเทศญี่ปุ่นครับเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในเรื่องของมาตรฐานสินค้าและบริการระดับสูงอยู่เสมอ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคนญี่ปุ่นตั้งมั่นอยู่เสมอว่าต้องทำอะไรให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เขาจะใส่ใจกับมันทุกอย่างครับ ต้องใส่ใจในงานที่ทำ ทำมันออกมาอย่างดีที่สุด ต้อง พูดง่ายๆ คือเติมจิตวิญญาณของตัวเองลงไปในงานที่ทำ นักท่องเที่ยวทุกคนที่เข้าไปเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นสามารถสังเกตเห็นเรื่องราวเหล่านี้ได้ชัดมากๆครับ และโคดาวาริเองก็เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับการใช้ชีวิตที่มีอิคิไกของคนญี่ปุ่น อีกมุมมองหนึ่งครับ การมีโคดาวาริของคนญี่ปุ่น คือการมีเป้าหมายในการสร้างสินค้า และบริการที่อยู่เหนือความคาดหวังของตลาดมากๆ จึงอาจเรียกได้ว่าสตีฟ จ็อบส์เองก็มีโคดาวาริเช่นกันครับ เพราะว่าการมีโคดาวาริก็คือการมีคำมั่นหรือคำสัญญา หรือเป้าหมายที่เราจะต้องบรรลุให้สำเร็จ หรือมาตรฐานส่วนตัวที่ปัจเจกทุ่มเทอุทิศตนให้ โดยยึดถือวิถีทางในชีวิตอันแน่วแน่ครับ อันนี้จะเป็นคำนิยามที่เขาให้มาเป็นประโยคเลยครับ เพราะว่ามันคือทัศนคติที่ก่อร่างสร้างเป็นแก่นกลางของอิคิไกและคงอยู่ตลอดชีวิต มันคือวิถีทางที่จะนำคุณผู้ฟังไปสู่ความใส่ใจเป็นพิเศษเล็กๆน้อยๆ เพราะผู้คนจะแสวงหาเป้าหมายของตัวเองที่เหนือกว่าความคาดหวัง เขาจะผลักดันคุณภาพให้สูงขึ้นไปเหนือกว่าค่ามาตรฐานครับ เช่นร้านเซมบิคิยะ เขาเป็นร้านผลไม้ที่หากใครได้นำผลไม้มาวางขายที่นี่เหมือนกับได้ก้าวสู่หอเกียรติยศของผลไม้ครับ เขาจริงจังถึงขั้นนี้เลยจริงๆ โดยตัวอย่างสุดยอดผลไม้สมบูรณ์แบบที่เขาวางขายที่นั่นคือแตงมัสเมลอนครับ กลิ่นรสหอมหวานและการให้เป็นของขวัญถือว่าเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูง มีราคาตั้งแต่ 20,000 เยนหรือประมาณ 6,000 บาทครับ แต่ถ้าได้รู้ได้เห็นถึงความพยายามจะคิดว่าราคานั้นเหมาะสมแล้ว เพราะ 1 ตันจะมีเพียง 1 ลูกเท่านั้น เพื่อที่จะไม่ได้แย่งสารอาหารกันครับ โคดาวาริก็ไม่ได้มีแต่คนญี่ปุ่นเท่านั้นครับ แต่ในศาสดาผู้โด่งดังอย่างสตีฟ จ็อบส์ก็เป็นคนที่มีโคดาวาริในตัวเองสูงมากอย่างน่าทึ่ง และนั่นก็แสดงออกผ่านสินค้าต่างๆของ Apple ที่สิ่งที่เราจะเห็นใกล้ตัวที่สุดก็คือ iPhone นั่นเองครับ iPhone เป็นผลงานการออกแบบในรายละเอียดขั้นสูงสุดขนาดที่ว่าถ้าเป็นคนอื่นที่เป็นเจ้าของบริษัทคงมองข้ามเรื่องเล็กๆเหล่านั้นไปนานแล้ว และก็รีบเข็นสินค้าออกมาขายให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะกอบโกยกำไรโดยที่ไม่ได้ ใส่ใจรายละเอียดถึงขั้นสูงสุดครับ แต่คุณเคนบอกว่าเป็นโชคดีของ Apple ครับที่ Steve Jobs ไม่ใช่คนแบบนั้น เขาทำจน iPhone แทบจะใช้คำว่า perfect ได้ในการเปิดตัวออกมาแต่ละครั้งที่ Steve Jobs ยังอยู่ และนั่นมันทำให้เกิดสาวก Apple ขึ้นมามากมายบนโลก และทุกวันนี้ Steve Jobs ก็ยังถูกพูดถึงไปอีกนานเท่านานครับ และผมได้ทำบทความของคุณ Steve Jobs ไว้ เป็นบทความหนึ่งที่ให้แรงบันดาลใจได้ดีมากๆ แนวคิดของเขาเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาทิ้งไว้ให้เป็นมรดกแก่คนรุ่นหลังครับ ดังนั้นครับโคดาวาริไม่ใช่แนวทางในการทำธุรกิจที่ดีทั่วไป เพราะเมื่อถึงจุดหนึ่งของการลงมือทำเราจะพบว่าเมื่อทุกอย่างเรารู้สึกว่ามันดีพอแล้ว การจะทุ่มเททรัพยากรลงไปอีกจะไม่ก่อให้เกิดผลกำไรเป็นสัดส่วนที่คุ้มกับทุนเท่าก่อนหน้า เพราะมันจะเป็นแค่การเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆลงไป เหมือนการนั่งตัดเล็มเส้นผมทีละเส้นแทนที่จะตัดให้เป็นทรงที่สวยงามก็เพียงพอแล้ว แต่ครับเพราะโคดาวาริคือการทุ่มเทลงไปแบบไม่เคยพอ ทำไปทีละเล็กทีละน้อยเพื่อให้เข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบมากที่สุด เหมือนกับการทุ่มเทจนไร้เหตุผลก็ว่าได้ครับ ซึ่งคุณเคนโมงิเขายังได้เปรียบเทียบให้เราเห็นภาพถึงพิธีชงชาและกีฬาซูโม่ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เขาบอกว่ามีองค์ประกอบครบทั้ง 5 เสาหลักที่ผมได้เคยพูดไปก่อนหน้านี้ครับ ยกตัวอย่างในพิธีชงชาครับ เสาหลักที่ 1 คือการเริ่มต้นเล็กๆใช่ไหมครับ คือการตะเตรียมเครื่องประดับตกแต่งห้องโดยใส่ใจทุกรายละเอียดเช่น ชนิดของดอกไม้ที่จะนำมาประดับผนัง เสาหลักที่2ครับคือการปลดปล่อยตัวเอง การปลดปล่อยตัวเองในที่นี้คือการมีจิตวิญญาณแห่งความถ่อมตัว อาจจะเป็นภาพประทับของผู้ทำพิธีและแขกผู้มาร่วม แม้ว่าพวกเขาจะมีประสบการณ์หลายปีในการจัดงานครับ เสาหลักที่ 3 ความสอดคล้องและความยั่งยืน คือภาชนะที่ใช้ในการชงชาล้วนเก่าแก่เป็น 10 ปีหรือเกือบ100 ปีครับ เสาหลักที่4ครับคือความสุขกับสิ่งเล็กๆถึงแม้การเตรียมงานมันจะดูจุกจิกแต่เป้าหมายสูงสุดของพิธีชงชาของชาวญี่ปุ่น คือการที่จะทำให้ผ่อนคลายและหาความสุขจากรายละเอียดต่างๆที่อยู่ในห้องพิธีครับ และเสาหลักที่5ครับคือการอยู่ตรงนี้ตอนนี้การที่คนหนึ่งนำจักรวาลภายในห้องชงชาเข้ามาสู่จิตใจของอีกคนเพื่อให้อยู่ในสภาวะแห่งสติครับ สิ่งที่ผมได้ยกตัวอย่างไปนี้คือการเปรียบเทียบเสาหลักทั้ง5กับพิธีชงชาเราจะเห็นเลยว่าความสุขของอิคิไกมันล้วนเกิดจากสิ่งที่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเพียงแค่เราใช้ความใส่ใจกับมันมากขึ้นเราก็จะเจอความสุขในรูปแบบของอิคิไกนั่นเองครับ ซึ่งพอถึงตรงนี้แล้วความหมายของอิคิไกดูจะเป็นเรื่องเฉพาะของแต่ละคนใช่ไหมครับหรือในที่พระพุทธศาสนาเราจะเรียกว่าปัจจัตตังที่เราจะต้องค้นหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ด้วยตัวเอง แต่ถ้ามองผ่าน เลนของคุณเคนโมงิ คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มหาอิคิไกผ่านการเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องยิ่งใหญ่ครับอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่คุณผู้ฟังอยากจะทำในทุกๆวันแต่ลองต้องเริ่มต้นเป็นสิ่งเล็กๆและทำอย่างสม่ำเสมอครับ และในระหว่างที่ทำคุณก็ทำไปโดยไม่ต้องคาดหวังถึงความสุขความสำเร็จแบกตัวตนหรือสายตาคนอื่นและสถานะทางสังคมเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบกไว้คุณแค่เป็นตัวเองทำตัวในรูปแบบเป็นตัวของตัวเองครับ สิ่งที่ทำนั้นก็จะสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่เราจะมีความสุขกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับในทุกขณะปัจจุบันที่เคลื่อนผ่านสอดคล้องยั่งยืนและความสุขกับสิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าการอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันก็คือหนึ่งสิ่งที่เราควรที่จะใส่ใจในทุกวันนี้อย่างที่ผมได้บอกครับเราก็มีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องราวอะไรเข้ามาในชีวิตเยอะแยะจนเราลืมไปว่าตัวตนที่เรากำลังอยู่ในปัจจุบันเราแทบไม่ได้สนใจเขาเลย และเราก็เลยรู้สึกว่าทำไมชีวิตนี้มันยุ่งเหยิงจังเรารู้สึกจัดการอะไรไม่ค่อยได้ ดังนั้นครับอิคิไกของเราอาจจะเป็นอะไรก็ได้หรือทุกสิ่งที่ทำในชีวิตประจำวันของเราอาจเป็นอิคิไกของเราอยู่แล้วแค่เริ่มให้ความหมายใหม่กับสิ่งที่เป็นอยู่ทำสิ่งที่ทำไปเรื่อยๆปล่อยวางความคาดหวังและมีความสุขอันเรียบง่ายครับ เหมือนที่คุณเคนโมงิได้เขียนในหนังสือของเขาว่าอิคิไกและความสุขเกิดจากการยอมรับตัวเองครับ เป็นที่น่าทึ่งมากว่ามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับอิคิไกครับเป็นงานวิจัยจริงๆเลยซึ่งตีพิมพ์เมื่อปีคศ 2008 ชื่องานวิจัยว่า Sense of Life Worth Living Ikigai and Mortality in Japan จัดทำโดยนักวิจัยจากโรงเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยโทโฮคุ โดยงานวิจัยนี้ครับมีจุดประสงค์คือศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างอิคิไกและประโยชน์ต่อสุขภาพ วิธีวิจัยคือส่งแบบสอบถาม 50,000 กว่าชุดครับไปยังกลุ่มตัวอย่างโดยในแต่ละชุดมี 93 ข้อ เขาจะถามเกี่ยวกับสุขภาพครอบครัวการศึกษาและปัจจัยอื่นๆและอีกหนึ่งคำถามที่ถามว่าคุณมีอิคิไกในชีวิตหรือเปล่า บางคนอาจจะตอบไม่ได้นะครับ ตอนนี้ถ้ามาถามผมว่าอิคิไกของผมคืออะไร ก็คือการได้ทำพอดแคสต์ การได้ออกกำลังกาย การได้ตื่นเช้าเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายที่มันยากๆให้สำเร็จครับ ในตอนนี้สิ่งนี้ยังเป็นอิคิไกของผมอยู่ครับ ให้เราเลือกว่ามีหรือเปล่า หรือไม่แน่ใจ หรือว่าไม่มี ผลปรากฏว่าคนที่มีอิคิไกจะอยู่อย่างมีความสุข และกระฉับกระเฉงมากกว่าคนที่ตอบว่าไม่มีครับ และที่สำคัญที่สุดคือกลุ่มคนที่ตอบว่ามีอิคิไกมีอัตราการเสียชีวิตต่ำกว่ากลุ่มคนที่ตอบว่าไม่มีอย่างมีนัยสำคัญ นี่อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่มีอิคิไกเขาจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจน้อยกว่า การมีอายุยืนยาวของคนที่มีอิคิไกในญี่ปุ่นนั้น สามารถสะท้อนได้จากอายุเฉลี่ยของคนในประเทศญี่ปุ่นครับ นั่นก็คือผู้ชายญี่ปุ่นมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 80 ปี ในขณะที่ผู้หญิงอยู่ที่ 87 ปี คุณจำเป็นต้องค้นหาอิคิไกในสิ่งเล็กๆ คุณต้องเริ่มต้นในสิ่งเล็กๆ คุณต้องอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ สำคัญที่สุดก็คือคุณไม่สามารถหรือไม่ควรไปกล่าวโทษสภาพแวดล้อมว่าที่นั่นที่นี่ไม่มีอิคิไก เพราะในท้ายที่สุดครับ มันขึ้นอยู่กับคุณเองที่จะค้นพบอิคิไกของตัวเองในวิธีทางของคุณ หนังสือค่อนข้างแทรกวัฒนธรรมและประเพณีของคนญี่ปุ่นเข้าไปเยอะมากๆ ถ้าใครไม่ค่อยชอบเรื่องวัฒนธรรมก็อาจจะฟังแล้วค่อนข้างเบื่อ แต่สำหรับผมเนี่ยผมยอมรับว่าผมอ่านแล้วผมรู้สึกอบอุ่นหัวใจมาก มันอาจจะไม่ใช่หนังสือสร้างแรงบันดาลใจโดยตรงครับ แต่เป็นหนังสือที่บอกว่าถ้าพรุ่งนี้เช้าเราตื่นขึ้นมา เราจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร มันเป็นหนังสือที่นำเสนอการมีอิคิไกในมุมมองหนึ่งครับ และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อมาอ่านได้จากหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ และที่ผมได้มานำเสนอเป็นเนื้อหาหลักๆที่ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังได้ไอเดียดีๆไปต่อยอดในการปรับใช้ในชีวิตเยอะพอสมควรครับ เพราะการมีอิคิไกก็คือการใส่ใจกับสิ่งเล็กๆในชีวิต และแค่นั้นแหละมันจะทำให้เรามีความสุขครับ และไว้เรามาเจอกันใน The Library Podcast episode หน้าครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมขอให้คุณผู้ฟังสร้างอิคิไกในตัวเองให้เจอ และมีความสุขในชีวิตด้วยอิคิไกครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ